เดี๋ยวนี้นะครับผมมาสอนเทคนิคในการทำความสะอาดนะครับ เจ้าหูฟังนะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้าคุณไม่ทำความสะอาดนะ แล้วก็ปล่อยระยะเวลานานๆนะครับ แน่นอนครับสิ่งสกปรกนะที่เกาะตามหูเกาะตามผิวเราเนี่ยครับมันก็จะไปรวมกันอยู่ที่หูฟังนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูเบื้องต้นก่อนเลยนะ อันนี้แค่กรอบนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีคราบดำๆติดอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งลองเช็คของพวกคุณดูก็ได้นะครับ ว่าถ้าใครถ้าใครไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะ มันก็จะมีคราบดำๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รวมไปถึงนี่ข้างในเนี้ยด้วยเห็นไหมอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่แอลกอฮอล์นะครับ นี่แล้วก็นี่ไม้ปั่นหูง่ายๆเลย ซึ่งทุกคนสามารถหาได้ครับ อย่างแรกนะครับเอาลงหน่อยนึงปั่นหูอ่า ให้มันพอชุ่มแค่นี้ก็พอนะครับ ปั่นเข้าไปตรงนี้นะครับ คว่ำเขาลงนะครับ เพื่อว่าไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในนะน้ำแอลกอฮอล์อ่า นี่แล้วก็ทำความสะอาดรอบๆ ส่วนตัวเฟรมเขาก็ง่ายเหมือนกันนะครับ เพียงคุณทำความสะอาดนี่นะจุดที่ดำๆนี่ทำความสะอาดตรงนี้ไปเลย รวมไปถึงข้างในก็สามารถทำได้นะครับ นี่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 เพียงเท่านี้เองครับทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ ถ้าใครชอบว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับฝากกดใจกดติดตามผมด้วยนะบาย